Welcome back to our channel FWR Auto รถดี แค่ชื่อยังแรงแล้วของจริงจะขนาดไหน อยู่กับเราวันนี้เดี๋ยวรู้เลย วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับสุดยอดยนตรกรรมแห่งปี 2025 อย่าง Leopard C1 ที่หลายคนพูดถึงว่า แรงเท่ล้ำเหมือนหลุดมาจากอนาคต ไปดูกันเลยครับว่ามันดีจริงไหมคุ้มค่าหรือแค่กระแส Leopard C1 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบคู่ 3.0 ลิตรกำลังสูงสุด 520 แรงม้าแรงบิด 670 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ AWD พร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และโหมดขับขี่ 5 แบบเหมาะทั้งในเมืองและทางไกลถือเป็นการผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยกับความแรงได้อย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกสะกดทุกสายตาตั้งแต่ไฟหน้า Matrix LED ที่ปรับทิศทางตามพวงมาลัยกระจังหน้าทรงเพชร 3D ที่มีไฟเรืองแสงเมื่อปลดล็อกรถ เส้นสายตัวรถเฉียบคมเพิ่มความสปอร์ตด้วยล้อแม็กขนาด 21 นิ้วแบบ Dynamic Aero Flow ให้ลุคที่ดูเร็วและดุดันแม้ในขณะจอดอยู่กับที่ เปิดประตูเข้าไปจะพบกับความหรูหราระดับพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้นัปป้าพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ หน้าจอกลางขนาด 15 นิ้วเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมจอ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญบนกระจกหน้าเพิ่มความสะดวกในการขับขี่หลังคา panoramic moonroof ยิ่งทำให้ภายในโปร่งโล่งและหรูหรา ด้านความสบาย Leopard C1 ไม่เป็นรองใครช่วงล่าง Adaptive Suspension ปรับตัวตามพื้นถนนขับขี่บนถนนครุขระหรือทางลาดชันก็ยังนุ่มนวล ภายในห้องโดยสารเงียบสงบด้วยระบบ Noise Cancelling Cabin เบาะหลังสามารถเอนได้ถึง 15 องศาพร้อมระบบนวดหลังสายเดินทางไกลต้องหลงรักแน่นอน ด้านสมรรถนะนั้นโดดเด่นไม่แพ้กัน Leopard C1 เร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 3.9 วินาที ระบบขับเคลื่อน AWD ยึดเกาะมั่นใจทุกโค้งมาพร้อม Launch Control และ Drift Mode สำหรับสายซิ่งที่อยากปลดปล่อยความมันอย่างเต็มที่ เครื่องยนต์ตอบสนองได้รวดเร็วไม่มีดีเลย์ พละกำลัง 520 แรงม้าจากเครื่องยนต์ไฮบริดทำให้ Leopard C1 ทั้งแรงและประหยัดพลังงานในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีล้ำๆอย่างระบบ AI Drive ขับขี่อัตโนมัติในเมืองระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบตรวจจับคนเดินถนนรอบคัน 360 องศา และ Smart Key ที่สามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ ไม่ว่าจะเป็นเปิดแอร์สตาร์ทรถหรือเปิดไฟ สรุปแล้ว Leopard C1 2025 คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนที่ต้องการทั้งพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุคในคันเดียวไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล Leopard C1 ก็พร้อมจะเป็นคู่หูคู่ใจของคุณ ราคายังไม่เปิดเผยในไทยแต่ถ้าเข้ามาจริงเชื่อได้เลยว่าตลาดต้องสะเทือนแน่นอน ถ้าคุณชอบรถที่แรงหรูและฉลาด Leopard C1 คือคำตอบครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่ชอบรถเหมือนคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ FWR Auto.